นี่คือหนังที่เผยพิธีกรรมไล่ผีแบบสมจริงที่สุด อย่าลืมกดจอสองทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เมื่อเสียงกรีดร้องคลุ้มคลั่งในร่างหญิงสาวไม่ใช่เสียงของมนุษย์ บาทหลวง Theophilus ได้รับมอบหมายทำพิธีกรรมไล่วิญญาณชั่วร้ายที่สิงสู่อยู่ในร่างของเอมมาทว่าบางสิ่งที่กำลังคุกคามจิตวิญญาณของเธอไม่ใช่สิ่งที่เขารับมือได้คนเดียว เขาจึงขอความช่วยเหลือจากบาทหลวงโจเซฟ แต่ประเด็นก็คือพระสองรูปนี้เขาไม่ถูกกันนะสิคะสองบาทหลวงที่ไม่ลงรอย คิดต่างมากอีโก้ แต่ทั้งคู่ดันต้องมาเสี่ยงชีวิตด้วยกัน เพื่อทำพิธีไล่ผีที่สิงร่างของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้าย ซึ่งผีตนนี้ไล่ยังไงมันก็ไม่ยอมออก ปราบยังไงมันก็ไม่ยอมไป ขณะที่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ดำเนินไป วิญญาณร้ายได้เปลี่ยนลานพิธีให้กลายเป็นสนามทดลองความศรัทธา พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดอันดำมืดจากอดีต และเสียงกระซิบจากนรกที่ดังก้องกว่าบทสวดขับไล่ ตัวหนังสร้างจากเรื่องจริงที่หลอนที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา เตรียมตัวไปปราบผีกันใน The Ritual ไล่มันออกจากร่าง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณ